สวัสดีครับทุกคน โอเค คลิปนี้มาเล่น Among Us กันนะครับ โอเค ผมปิดเพลงเรียบร้อย อันนี้เป็น อันนี้เซิร์ฟนี้มี Imposter สามคนนะครับ ผมจะได้มีโอกาสเป็น Imposter โอเค ไม่เป็นไรเป็น crewmate ก็โอเคอยู่ crewmate ธรรมดา แล้วแล้วผมลืมเปลี่ยนสี เออ ช่างมาเถอะสีไหนก็ได้แหละ ผมจะไม่ไว้ใจใคร ทำงานไว้ก่อน อย่านะสีขาวอย่า โอเค เออ ไปที่อื่นดีกว่า โอเค เอ๊ะ มีคนตาย สองคนเลย เจอศพในห้องไฟ เอ้า จะโหวตผมออกทำไมเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่ อะไรมันวะ ช่างมันเถอะ เออ เป็น เป็นวิญญาณก็ดีดี บินเร็วดี ใครเป็นคนโหวตวะ โห โหวตทั้งเซิร์ฟเลย ผมยังไม่ทันพิมพ์อะไรเลยอะ เวลามันเร็วไง โอ้ อะไรวะ ทำงานไปก่อน อ้าว เพื่อนตายตรงนี้ อ้าว อันนั้น impostor โอเค เอิมผมว่า ผมออกเกมแล้วไปเลือกเป็น impostor สองคนพอดีกว่า มันจบเร็วเกินเกม เกมมันจบเร็วเกิน โอเค map ใหม่ล่าสุด อ้าว เขาเปลี่ยน map เออ ไม่เป็นไร map ไหนก็ได้ครับ แต่อย่าเป็น map airship ผมงงกับ map map airship มากเลย แบบนี้แหละ โอเค มีคนออก เสียเวลาไหมเนะเร็วๆ impostor สองคนโอเค โอเค เป็น crewmate นะครับ crewmate ธรรมดาอีกแล้ว รีบทำงานรีบๆไปดีกว่า เราจะไม่ไว้ใจใคร มีงานตรงนั้นอยู่ด้วยเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานนะ อ๋อ ต้องรอมั้ง เอา ปิดออกซิเจน ไปทำเร็ว ไปทำเร็ว อ้าว แป๊บเดียวเอง โอเค ทางนั้นมีคนตาย หรือ โอ้ ผมไม่ได้ ผมไม่ค่อยเล่นแมปนี้เท่าไหร่ อ้าว โอเค มีคน report ให้แล้ว อืม ฮะ อะฮะ ฮะ มาสงสัยผมเนี่ยนะ ไม่รู้แหละ ถามเขาไปก่อนทำไม เอ้ย ช่างมันเถอะ มันมีคนเดียวที่สงสัยอ่ะ อ้าว โอเค ผมว่าไอ้สีชมพูเนี่ยเป็น impos impostor อ้าว โหวตเท่ากันอีก ไม่มีใครโดนเอาออก ผมจะไม่ไว้ใจสีชมพูแล้วต่อจากนี้ เสียงอะไรอ่ะ อะฮะ อ๋อ มันลงท่อต่อหน้าอย่างนี้มันเป็น engineer แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย สีชมพูไอ้นี่ก็อาจจะไว้ใจไม่ได้นะนะนะสีชมพูอยู่ตรงนั้น ไม่ไว้ใจใครครับ จะไม่ไว้ใจใคร โอเค สีฟ้า สีน้ำเงินกดปุ่ม ไม่รู้แหละ โหวต skip ไปก่อนเอา เขาจะโหวตคนนี้กัน เออ ช่างมันเถอะ เรื่องของผม ผม ผมจะโหวตใคร จะโหวตอะไรก็ได้ โอเค รีบๆไปทำงานดีกว่า เราจะไม่เป็นตัวถ่วง ยังไม่ทันทำอะไรเลยกดปุ่มกันอีกแล้ว เดี๋ยวโหวตออกเลย เพื่ออะไรเนี่ย ช่างมันเถอะโหวต skip ไปแล้วกัน อ่า โอเค โอเค เชื่อได้คราวนี้ โหวตมันไปเถอะ ถ้าผิด ถ้าโหวตผิดก็ ไม่รู้แหละ เล่นเล่นไปเถอะ เพราะคนโหวตมันจะได้ไม่ต้องรอ มีสีส้มกับสีม่วงที่ไม่ได้โหวต รอแป๊บหนึ่ง ไอ้สีส้มไม่ยอมโหวตอ่ะ เขาน่าจะ เอ เอฟ เค นะ สีส้มนะไม่ยอมโหวตเลย ต้องรอจนหมดเวลา ไม่เป็นไร ใกล้หมดเวลาแล้ว รออีกแป๊บนึง โอ้โห โหวตแทบทั้งเซิร์ฟ ออกไปเลย อ้าว เป็น impostor จริงด้วย เหลือ impostor หนึ่งคน ตรงนั้นไม่มีงานนะ โอเค มา ต่อ เมื่อกี้สีชมพูตามมา เกือบ เกือบตายแล้วมั้งล่ะ โอเค ผมว่าไปกดปุ่มดีกว่า สีชมพูน่าสงสัยมาก ตั้งแต่จะโหวตผมโดยไร้เหตุผลแล้ว ผมจะโหวตมันออก แต่มันน่าสงสัยอ่ะ เออ ก็ต้องโหวตออกไว้ก่อน เมื่อกี้เสียงเครื่องซักผ้ามันเอาน้ำออกอยู่ในห้องน้ำนะครับ ช่างมันเถอะไม่เชื่อ โอเค โดนโหวตออกแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมันมันก็น่าสงสัยจริงอะ เอา เออ ไม่เป็นไร โทษทีทุกคน ไปต่อ เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ตามใครไปเด็ดขาด ถ้าสีเทาตายแสดงว่าสีม่วงนี่น่าสงสัยแล้ว สีม่วงเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว เอาสีเทาตามมาแทน โอเค โอเค เออ ผมจะเดินมาตรงนี้ทำไม อ๋อ ใช่ใช่ใช่อันนี้ อันนี้เสร็จแล้ว เฮ้ย ไว้ใจใครไม่ได้เลย อย่า อย่าเดินเข้าใกล้นะ อย่า อย่าเดินเข้าใกล้นะทุกคน อย่ามาเดินเข้าใกล้ผม โอเค สีม่วง อย่า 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 <laughs> ผมว่าแล้วไง สีม่วง ไอ้สีม่วง ไม่รู้แหละ ไปทำงานแล้ว เออ ผมจะดูตรงนี้ทำไมเนี่ย ในเมื่อ ในเมื่อผมเป็นผีแล้วเนี่ย พิมพ์อะไรไม่ได้ ทุกคนโหวตสีม่วงเดี๋ยวนี้ ผมว่าสีม่วงมันจะโดนโหวตออก ก็ได้ชนะไป เร็วโหวตมันออก ไอ้สีส้มรีบๆโหวตดิ มา สีม่วงน่าจะโดนโหวตออกนะ ผมว่าสีม่วงโดนโหวตออก ฮะ โอ้ย สีเขียว สีเขียวเองรู้แล้ว เองรู้แล้วใคร คุ้มครองไว้ เออดีมากเพื่อน สีดำ เตรียมกดปุ่ม สีส้มแม่งก็ เอ เอฟ เค อีก อย่าให้มันฆ่าสีส้ม กดปุ่มแล้ว เออ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ สีส้ม มัน เอ เอฟ เค อยู่ มันจะโหวตไม่ได้ แล้วสีม่วงมันคงไม่ โง่โหวตตัวเองหรอก มันจะไม่จบ สีเขียวจะโหวตสีม่วง สีม่วงจะโหวตสีเขียว แล้วโหวตมันจะเท่ากันทำให้มีใครออก ส่วนสีส้มก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะวัน เอ เอฟ เค อยู่ เกมนี้จบแล้ว เกมนี้จบแล้วครับทุกคน เฮ้ย แพ้ ยังไงก็แพ้ ดูนะ เป็นแบบที่เป็นแบบที่ผมบอก อืม มันก็คล้ายๆเป็นแบบที่ผมบอกแหละ แพ้แล้ว จบแล้ว จบแล้ว เอาสีม่วงฆ่าเลย จะฆ่าก็ฆ่าเลย ไม่ สีเขียว ปล่อยเถอะ ยังไงมันก็แพ้ละ ถ้าสีส้มมันไม่เลิก อันนี้ เอ เอฟ เค เนี่ย สีม่วง จะฆ่าก็รีบว่าให้เกมมันจบ เออ เรียบร้อยจบ อืม งั้น เออ คลิปนี้แค่นี้แหละครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย